สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยก้อย Chosen Brand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ เอาใบต่างๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะสะพายแล้วเป็นยังไง แต่วันนี้จะมาด้วยคอนเทนต์ที่รีวิวรองเท้านะคะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ก้อยอยากได้มากๆ แล้วก็อยากจะเอามาลองใส่ว่าไซส์เขาพอดีไหมต้องปรับขึ้นปรับลงหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยเจนเจนนะคะ ก็คือน้องรองเท้าจากค่ายกล่องส้ม Hermes นะคะ ซึ่งรุ่นเนี้ยเขาก็จะเรียกว่า Chypre นะคะ Chypre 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 ประมาณนี้นะคะ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ถ้าสไตล์พวกเนี้ยเราจะเรียกแบบภาษาง่ายๆว่าเป็น Dad Sandal นะคะ ก็คือเป็นรองเท้าแตะที่อารมณ์เหมือนรองเท้าแตะของคุณผู้ชายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆแบรนด์ก็จะทำออกมาดีไซน์แบบนี้นะคะ มีทั้งของ Chanel Dior Gucci อะไรก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าสำหรับก้อยแล้วเนี่ยก้อยรู้สึกว่าก้อยชอบดีไซน์ของ Hermes นะคะ ก็เลยอยากเอามาช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ อย่างรุ่นนี้ข้อดีของเขาเลยนะคะ ทั้งเท่าที่ดูจากรีวิวยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆเนี่ยจะบอกว่ามันนิ่มนะคะ ได้มาจริงๆก็คือนิ่มมากเลย เพราะว่าพื้นเขาว่ามันจะเป็น rubber เป็นยางนะคะ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยมันเป็นยางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะประหยัดเงินในการทำส้น ซึ่งปกติทำส้นเนี่ยมันก็จะประมาณ พันถึงสองพัน บาทนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าใส่ได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตัว H สัญลักษณ์ของ Hermes นะคะ แล้วก็เป็นสายแบบแป๊ะๆ เป็นแบบตีนตุ๊กแก เป็น strap นะคะ ซึ่งทำให้มันสามารถ adjust ขึ้นลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ไม่จำเป็นต้องใส่ไซส์ตรงนะคะ คือจะไซส์ตรงก็ได้ จะบวก ศูนย์จุดห้า หรือบวกหนึ่งไซส์เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแค่สวมลงไปแล้วก็ถ้าแบบเออมันคับมันหลวมเนี่ยเราก็ adjust ปรับตรงสายตีนตุ๊กแกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นที่ก้อยได้มาเนี่ย อันนี้มันจะเรียกว่าเป็นสี natural นะคะ ก็เหมือนแบบสี natural ประมาณนั้นแหละ ก็คือสีโทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็หนังอันนี้มันจะเป็นหนังที่แบบให้ความนิ่มๆนะคะ เป็น suede หนังกลับ แล้วก็เป็นแบบ goat skin นะคะ ซึ่งด้านใน เอ่อ ด้านในเขาก็จะเป็นหนังเรียบๆ คิดว่าด้านในเนี่ยน่าจะเป็น goat นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น suede นะคะ ทำให้มันจะไม่ระคายผิวเท้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นเลขสแตมป์นะคะ เป็นเลขสแตมป์ของเอ่อชื่อรุ่นรองเท้าเขานะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านในตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีสแตมป์ Hermes นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น H เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็น Hermes Made in Italy ค่ะ แล้วก็แบบหนังเนี่ยคือหอมตลบอบอวนมากนะคะ แล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ย คือสไตล์ก้อยอะบางทีอะไปดู Dash Sandal ของยี่ห้ออื่นๆ บางทีมันจะหนาไปหนักไป แล้วก็เป็นคนไม่ชอบรองเท้าที่หนาหนักนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าตีนโต <laughs> แบบไม่รู้สึกว่าเท้าโต บางยี่ห้อเนี่ยเราเรารู้สึกว่าพอมันใส่แล้วเท้าโตมันจะแต่งตัวยาก แต่ว่าของ Hermes เนี่ยถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็เมื่อเทียบกับคุณภาพและราคาเนี่ยถือว่าสมเหตุสมผล เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย รุ่นแบบเนี้ยมันจะไปแบบสี่ห้าหมื่นแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยยังอยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่น ก็ถือว่ารับได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมาพร้อมถุงผ้า ซึ่งก็เป็นถุงผ้าดิบสไตล์ Hermes นะคะ ก็ได้มาอย่างละข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกล่องอย่างนี้ เขาก็จะมีสติกเกอร์ระบุให้ ซึ่งแล้วแต่การช้อปปิ้งนะคะ บางครั้งเนี่ย เอ่อ กล่องก็จะมีสติกเกอร์ บางอันก็จะไม่มีแล้วแต่นะคะ บาง บางรุ่นที่ก้อยช้อปปิ้งมาสติกเกอร์ก็ไม่มีแล้วจากช็อป เหมือนกับได้ยินมาว่า เอ่อ เขาจะต้องโดนบังคับให้ลอกออกนะคะ ถ้าไม่ลอกออกเนี่ยหมายถึงว่าเขาลืม คิดว่าประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ย เอ่อ บางทีไซส์ เอ่อ เขาเรียกว่าไกด์แล้วกัน ไกด์เวลาช้อปปิ้งรองเท้าเนี่ยเขาจะมีกระดาษแผ่นนี้มาให้นะ คือเขาก็จะบอกว่ากรุณาลองรองเท้าบนพื้นพรม เพราะว่าถ้าเกิดไซส์คุณไม่พอดีคุณจะเอาไปเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าถ้าลองบนพื้นธรรมดาคือรองเท้ามันเลอะเทอะไปแล้ว มัน มันมีรอยบาดแผลไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่ากรุณาลองบนพื้นพรมนะคะ เอิ่ม จริงๆแล้วรุ่นนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็น seasonal เป็นคอลเลกชันมันก็จะมีหลากหลายสีมากมายนะคะ อย่างบางทีก็เห็น เอ่อ มันก็จะเป็นแบบ ดำล้วนหรือว่าตรงนี้เป็นยีน แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำตาลนะคะ เล่นสีไปเรื่อยๆ ก็คือเรียกว่าเป็น เป็นเหมือนแบบ ไอเทมเล็กๆที่เป็นแบบสะสมได้แล้วก็สร้างสีสันให้กับในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เสริมบุคลิกให้มันสนุกในการแต่งตัวแต่ละวันด้วยค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ น้อง Chypre Sandal ของ Hermes นะคะ ก็เรียกว่า ถ้าใครแบบเอ่ออยากจะเริ่มต้นกับรองเท้าของ Hermes นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้คู่ที่ราคาย่อมเยาไม่แพงจนเกินไปใส่ได้นานๆ แล้วก็แบบเน้นความนิ่มสบายนะคะ คุ้มค่าอันนี้ตอบโจทย์นะคะ อย่างส่วนตัวก้อยเองเนี่ย รุ่นที่เป็น Oran Sandal เนี่ย ก้อยใส่ไม่ได้ คือเนื่องจากว่าเป็นคนเท้าผอม แล้วพอใส่ปุ๊บเนี่ย คือไซส์ตรงก็ใส่ไม่ได้ ไซส์ลดลงไปครึ่งไซส์ก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเท้ามันทะลุออกไปจากตัว H เลยนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่น Chypre เนี่ยใส่ได้พอดีแล้วก็รู้สึกว่าหลงรักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แนะนำนะคะ แล้วก็เป็นไอเทมที่หายากมากๆในช็อปนะคะ คือส่วนใหญ่ในช็อปเนี่ยจะมีเป็นรุ่น teddy นะคะ คือเป็นรุ่นขนๆ อันนั้นจะมีแต่ว่า มันเหมาะกับประเทศเมืองหนาวหรือว่าคนที่เดินแต่ในห้างจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่างประเทศไทยมันเป็นอากาศร้อน แบบขนขนมันจะแฟชั่นไปหน่อย มันก็จะแบบน่ารักตอนสวมใส่ แต่ว่าแป๊บเดียวคงพังแน่ๆนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะมีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมติดตามก้อยเพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี ก้อย koikoichosen แล้วก็ ไลน์ แอดขีดด้านล่างโชเซนค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ